เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ขึ้นมา นี่ล่ะ ตัวน้อยเต็มอยู่
วิดีโอนี้เป็นการหากินแบบชาวบ้าน เนื้อหาอาจมีความรุนแรง อายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำ โลกสวยให้เลื่อนผ่านครับ
โอ้ พี่น้องมายิงปลาฝนกะตก จะได้ยิงบ่ครับ รอดูผลงานนะครับ จะได้ยิงหรือเปล่า สวัสดีครับ มายิงปลาดิครับนี่ สิได้ยิงบ่บุ ฝนตก พุ่น เริ่มครึ้มอยู่พุ่น พุ่น เดี๋ยวรอผลงาน บ่น้ำขุ่นเลียน เสียบุญ ไปยังวะ บ่ทันครับ รอแป๊บนึง จะขึ้นต้นไม้ถ่าตัว ปลาไหลครับ ปลาไหล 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 ผู้หมอเทียดเลี้ยง ปลานิลต้นไหน เราตัวนี้ครับ เราตัวนี้ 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 เลื่อนไหล เลื่อนก็กลับมาครับ รอชัวร์ๆ ครับ น้ำตื้นตัวนี้ โอ้ ตัวหนึ่ง มันปลาบ่ มันขี้ตมติ โอ้ย บ่แม่นปลาครับ น้ำขุ่น น้ำขุ่น เดี๋ยวเอาอะไรอยู่ตัวนี้ โอ้ย งามไหม ว่าขึ้นจิบกันครับ ใจเย็นๆ บ่ถืกซั่นละวะ ปืนถาบ ปืนถาบไม้ โอ้ย บ่ถืกครับ รอด นี่ครับ จิบกัน ชัวร์บ่ ชัวร์อยู่ครับปลา ตัวน้อยโพด ตัวนั้น คือเหรอ ว่าสิบ่ยิงเอาดอกครับ ตัวน้อย ไปป่น ตัวแรกแหกหมานมาแล้วครับ อ้าว บ่น้อย ตัวนี้ว่าน้อย โอ้ย ลิงตึงโดน ว่าปลาน้อย เกือบบ่ยิงเอา <laughs> โอ้ บ่น้อยครับ บ่น้อย ใส่ถุงไปเดี๋ยวบ่ มีถุงใส่บ่ มีถุงพลาสติกใส่บ่ โอ้ย บ่มีครับ โอ้ ย่างไปรถ น้ำหน่อยครับ น้ำแห้ง ปลาบ่ ปลา ตัวน้อยครับ ถืกบ่วะ ถืก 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 ปลาค่อน้อยเหรอวะ ว้าย ตัวน้อยเนี่ย เอาไปป่นครับ สาดน้ำขึ้นมา เห็นมันเลียนมา นึกว่าปลานิลครับ นี่จะเป็นปลาค่อน้อยไว้นี่ไหม เอ้า เอา น้อยก็ โอ้ย บ่น้อยดอก ป่นได้อยู่ อีหยังวะมื้อนี้วะ เนาะ กำหัวสุดหางเลยครับ เอา เอาก็เอา มันได้หรือเดียว ตกครับ โอ้ย กำลังได้ปลาสองตัว ฝนตกหรอ ปลาค่อน้อยสองตัว ฝนตก จะได้ยิงบ่ล่ะ แรกๆ เพิ่นบ่ได้ยิงปลานิลครับ ยิงปลาค่อก่อน บัดสิมายิงปลานิลฝนตกครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยครับ ฝนครับ รอมาชั่วโมงหนึ่งแล้วครับเนี่ย ตัวน้อยเต็มอยู่ ตัวน้อยโพด ปล่อยมันไป โอ้ ฝนตก เป็นยังไงเป็นยังไงฝนตก ได้ป่ะลุง
เออมันได้หยัง
กำลังสิลงไปเถอะ
กำลังสิลง
ใส่ถุงเท้าไปแน่สิเหยียบแก้ว
แก้วก็หัก คนจะตั้ง
โอ้ไปดอก
ทางเดียว
เข้าไปข้างในมาไปเนี่ย คุณ น้ำโอเคได้ไหม ปลาสิไดียิงมาสลักครับมัน โอ้ไปแล้วประตูบักไง ไม่มึงดีวะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย ตัวนี้แหละครับที่ล้อ ตัวนี้แหละที่ล้อ ล้อตั้งโดนล้อตั้งโดนเจอใช่ปะ เอากลางตัวอยู่ ตัวนี้แหละครับที่ล้อ รอมาตั้งโดน ขึ้นมาเลย โอ้โห เนี่ยอยู่ครับ นี่ ล้อตั้งโดน มีตัวน้อยเลื่อนผ่านก็เลยบ่ยิงเอาครับ รอตัวใหญ่รอตัวใหญ่ <laughs> มาแล้วล่ะครับบ้าน3 แต้มแล้ว ตัวนี้ครับเพียนขึ้นอยู่ ก็เห็นวะ แต่ก่อนมีแนวบังพอดีมาตัดแนวบังออกโอ้ แย่เลยวะ ปลาเห็นครับ ปลายิงหลายตัวแล้วดิ มันเห็นผมมันกลับขึ้นมา ตัวนึงอยู่นี่ตัวนี้ ตัวนึงเป็นที่ <laughs> เรียบร้อยครับ ถือว่าพอดีพอ ต้องมาเป็นไรอ่ะ พอกระโดดไปแล้วตัวนึงครับ นี่เตียวบอล นี่บ่วะนี่บ่วะ เอาได้ครับแต่ทอดครับ ใส่ทอดใส่ทอดของเคี้ยเองเนาะ เคี้ยคือมันแต่ว่า นี่ครับ ยังเหลือทั้งอีกสองตัวครับแล่นมากลับคืน เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง บ้านครับวันนี้ กลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ นี่เบิ่งว่าได้หน่อยได้หน่อยได้หลาย วันนี้ฝนตกครับ โอ้ ได้ 4 แต้มครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ฝนตกแดดออกค่ำแล้วครับ นี่ปลาแป๊บเดียว